สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรีวิวการหุงข้าวเหนียวกับหม้อหุงข้าว sharp ks-com18 กันนะคะ เราใช้เป็นข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวดำผสมกับข้าวเหนียวขาว ในหม้อนี้นะคะเขาบอกว่าสามารถหุงข้าวสวยข้าวต้มข้าวกล้องข้าวเหนียวทั้งเค้กทั้งตุ๋นได้ แต่วันนี้เราจะมาลองกันที่ทำหุงข้าวเหนียวกันค่ะ ผลจะออกมาเป็นยังไงไปดูกัน ตอนนี้นะเราก็กำลังที่จะ เติมน้ำนะคะ ว่าจะใช้น้ำเท่าไหร่ในการหุงข้าวค่ะ มาถึงขั้นตอนการเทแล้วจ้า ทีนี้เราก่อนอื่นปุ่มข้าวเหนียวอยู่ไหนนะอ๋อ1 2 3ปุ่มที่4นั่นเองจ้ากดไปเลยป้าบป้าป้าบ พอกดหุงแล้วมันจะขึ้นรูปจานแบบนี้นะตามหน้าจอเลยจ้า ได้เวลาระทึกใจมาเปิดดูกันค่ะผลเป็นยังไงบ้าง คุยคุยก่อนนะ ผลจะเป็นยังไงจิ้มขึ้นมา ปรากฏว่า แฉะจ้า ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่นะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่รับชมคลิปจ้าสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ